สวัสดีครับพี่น้องสุขสุคนสมองสุบอนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอนันต์ออนทัวร์คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะครับอนันต์ออนทัวร์กับผ้าพอแม่เอ๋ยน้องมาเบิ่งเอางัวมาซื้อเอางัวมาเลือกเอางัวไปเลี้ยงเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้เดินทางมาธนกิจฟาร์มครับ ธนกิจฟาร์มค่ะอยู่บ้านห้วยเสือเต้นนะครับเด้อบ้านห้วยเสือเต้น อำเภอตำบลโนนน้ำเกลี้ยงครับ อำเภอสาสขันจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ครับพี่น้องได้ซื้องัวออกจากนี้ไปด้วยครับมาเบิ่งเอางัวอยู่นี่สิมีตะเกรดพรีเมียมด้วยครับเด้อ นี่ครับธนกิจไปคัดสรรมาให้พี่น้องเรียบร้อยแล้วครับนี่ จังแม่นี่ครับเอา สิท่องกับพ่อใดจังใดจังค่อยไล่เบิ่งพร้อมราคาเนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องเขามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงอกแรงใจ ให้อนันต์ออนทัวร์นำเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้มีแม่สองแม่ม่านครับ นี่ ธนกิจว่าทอง KF31 ทั้ง2โตครับนี่ ตัวนั้นงัว F1 บัดนี้มีพอพันธุ์อีกตัวหนึ่งครับลักสองลักสองพี่น้องเอาครับ อยากได้ง่วงงามๆอยู่นี่มาหาธนกิจด้วยครับเนาะ ไปพบไปพ้อกับธนกิจเลยครับ ครับสวัสดีครับธนกิจ
ครับสวัสดีครับสวัสดีนะครับพี่น้อง FC ช่องไอ้นั่นนนทั่วครับธนกิจฟาร์มนะครับ คือเก่าครับไว้นะครับประจำวันอังคารเนาะนะครับเสาร์วันอังคารหางัวพี่น้องรับชมนะครับถึงสิบ่หลายแต่ว่าก็คัดมาละเอียดคุณภาพครับไว้ซื้องัวอยู่นี่บ่ต้องห่วงนะครับบ่ว่าสิเป็นนิสัย นะครับแล้วก็การรับประกันนะครับ รับประกันตำหนินะครับมดลูกออกมดลูกไหลนะครับ ขาทั่วขาทวนครับไว้ภายในอาทิตย์หนึ่งครับให้แจ้งมาเลยครับคืองัวมีปัญหานะครับผม
ภายในหนึ่งอาทิตย์
แล้วก็ แม่นครับแล้วก็พวก <coughs> หนาย่อมหางย่อมนี่ครับให้เดือนหนึ่งครับ
เดือนหนึ่งเลย
นะครับแม่นครับหนาย่อม
ส่วนมันจะออกสีเนาะ
แม่นครับ
ขันมูยอมา
ครับผม
การส่งเข้าก็คือเก่าเด้เนาะ
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับผม
โอ้มีแต่ใหญ่ๆครับเลยครับมื้อ
แม่นครับส่งฟรีทั่วภาคอีสานแม่นครับ3ตัวครับไว้
นี้เบิ่งกัน 3ตัวนี่ เอาครับ
เอาเน้นๆเลย
เน้นๆน้อยๆเขียนๆแล้วเนาะ
ครับ
เบอร์หนึ่งครับเป็นพอพันธุ์
เอาบักเทอก้อนก็ได้
พอพันธุ์คุ้มฝอคุ้มฝูงด้วยครับนี่โอ้หนังหนาแท้
แม่นครับ หนาครับตัวนี้ เบิ่งครับ
โอ้ลูกพ่อได้คือหนารอแท้
ตัวนี้เป็นลูกสติงเล่ครับ
โอ้หนารอโอ้
แม่เพิ่นเป็นงัวขาวโบดครับไว้ ได้เมียเลย
มีใบ
มีใบเกิดครับ
นี่ได้พี่น้องใบเกิด
งัว8 เดือนกว่าๆครับ
เอามือเกิดแล้วเนาะสิงหาคม66เนาะ
แม่นครับ
นี่ครับเอามือเกิดเลยเนาะครับเนาะนี่
6667ไอ้
66เลยครับนี่ นี่เพิ่นเขียนไว้ด้วยนี่ เห็นปะ
ผิดใบครับ
ไม่ผิดใบ
ผิดใบไอ้มันเกิน67
ฮะ เอาเป็น67ครับ
แม่นครับมันเกิน 67
ขัน 66 66 สิปีกวนบ่
แม่นครับ
เอา67ด้วยครับ
นอนหัวแต่สั่งตัวนี้
หยิบใบมาผิด
มันเกิดวันที่16อันนี้วันที่10ก็ละใบ
คนละใบครับคนละใบ
แม่นครับ
เอายังกระสร้างเบิ่งตามเนื้อตามตัว
หยิบผิดไป
อายุเท่าไหร่ก่อน
8 เดือนกว่าครับไอ้
8 เดือนกว่าความสูงครับถึง 135บวกเนาะ
135ครับ แม่นครับ
ราคาครับ
24,000ครับไอ้
24,000พี่น้อง ต่อรองได้อีกส่งฟรีอีกเนาะ
แม่นครับ
นี่ครับมองคักมาเบิง ไข่หำเสมอด้วยครับเด้อ
แม่นครับ
เบิ่นขาใหญ่ยืนตรงดี มันท้ายตุ้นตุนนุ่นๆสดๆครับ
ครับ
โค่นหางโอ้ใหญ่ครับโค่นหางใหญ่ไฟหางกำลังสีซ้ำนี่แหละครับ งัวหน่อยครับ
นิสัยเชื่องดีครับไอ้
งัวหน่อยบ่แม่นงัวใหญ่เด้อครับเด้อนี่บ้านถึงปี
หยิบใบผิด นอนหัวเดือดตื่นออกจากห้องไว้แล้วมันร้อนไร
เราจะได้ห้องเขาออกลูกมาดิ
แม่น
หนารอบว่าพี่น้องเครื่องดำเต็มเนาะพุ่นน่ะโอ้หนังครอบเป็นหยาครับแกเป็นหนาแกหนังครอบ โอ้คุณดีพี่น้องหนาแตกปานงูจงอางครับ นอกตั้งโจโก้ ให้หลังกว้าง
แม่นครับ ต่อได้ครับไอ้ราคาห้องไว้
ต่อได้ครับราคานี้เนาะ
แม่นครับ
ต่อแล้วต่อกันเรียบร้อยแล้วก็สิส่งให้กันเลยล่ะเนาะ
ครับ
นี่เอ้าให้พี่น้องเบิ่งอยู่อยากได้กะโทรมาครับเบอร์ขึ้นไปให้เนาะ
ครับ ย้ำว่ามีใบมีหลอดได้
มีใบ
เอา ใบผิด
แต่ใบนี้ผิดสติงเล่ใบนี้ผิดนี่
ใบเตตัว
พุ่นน่ะโอ้รอบ่พี่น้อง เป็นตาไปเป็นพ่อเลยเนาะ
แม่นครับ
คันพูดบ่ตีว่ามันสีขาวด้วยครับเด้อ
ผู้มักสีขาวก็มีครับไอ้
แต่ว่า
เนื้อหนังดี
พอมันสีแดงไหมมันก็สีให้ลูกแดงอยู่หรอวะ
แม่นครับ
เนาะ พอมันสีแดงนี่สติงเล่เนาะ ไปเบิ่งตัวที่สองครับ ครับเบิ่งตัวที่สองครับเบอร์ที่สองเป็นงัวแม่ม่านจากเดือนครับ
ตัวนี้ท้อง7 เดือนกว่าครับไอ้
ท้อง7 เดือนก็พอได้
ตัวนี้ท้องกับ KF31 ครับ
ป้าท้อง7 เดือนกับ KF31 ความสูงความหนาครับเนาะ สูงหลายไปเลยครับ
แม่นครับ สูง153บวกๆเลยครับ
153บวกพันนะพี่น้องแม่
ครับ
หนาๆครับบานนี้ ลูกนี่ท้องตัวไหนเพิ่น
ลูกสองค่าท้องครับ
ลูกสองค่าท้องได้พี่น้องเด้อเอาได้ไปกับเป็นรุ่นกันใช้เพจครับแม่นี่ เบิ่งจากลักษณะการยางเด้อครับเด้อพุ่นน่ะยางดีนมดีหน้าขาดำ
แม่นครับแข้งขาใหญ่ดีครับไอ้
คอนี่คอตรงดีเด้อครับเล็บก็ถือว่าซักใส่ได้เนาะ
แม่นครับ
เปิ้นขาใหญ่เครื่องดำปื้อๆเบิ่งค้นหางครับ ม
นิสัยดีครับนิสัยดี
ีใบเพิ่นนี่เนาะ วันนี้นี่ครับใบมาแล้วนี่เด้อพี่น้องเด้อทองกับ KF31 ครับนี่ ใบเบอร์หลอดมีเบอร์หมอก็มีเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
ถ้าใบวันที่8กันยายน66ครับกำหนดคลอดวันที่18มิถุนายน67นี่พี่น้อง นี่คือ ใบรับประกัน โอ้หนาใหญ่แห้ง พุ่นนะครับเอา เปิดได้หลายปานนี้ครับราคา
เปิดไว้47,000 บาทครับ
47,000
แม่นครับงัวใส่153เลยครับ
ไม่
งัวใส่ใหญ่เลย
อาใส่ใหญ่ได้พี่น้องเรื่องหนานี่ อยากให้พี่น้องว่าเบิ่งตัวจริง
แม่นครับ
บีบบ่มีบุ่ม
นอกตั้งขาตรงครับตัวนี้
นอกโอ้ยมีสีลมเหมือนตัวนี้นอกเนาะ ปานงูผูแผ่นหลังกว้างหลายครับนี่
นิสัยเชื่องครับ
แผ่นหลังกว้างนี่ใส่เชื่องบักอย่างคักเลยติ
แม่นครับ เบิ่งลูก
เบิ่งพี่น้อง นี่ เป็นไอ้เบิ่งพี่น้องหนาคักบ่
ลูก
นมนี่บ่มีติงครับ
บ่มีครับ
ฝ้อยหางอูรั่วโค่นหางใหญ่ๆพี่น้อง เทิงยาวเทิงหนาเด้อแม่นี่
แม่นครับ
เทิงยาวเทิงหนาเอ้า ครับพี่น้องเบิ่งอยู่ คันอยากได้งัวประเภทเกรดสูงๆเนาะ
แม่นครับ
กะธนกิจครับเพราะว่าเพิ่นนี่สิหาแต่ ส่งนี่ล่ะไว้ถ่ายพี่น้องครับคันพี่น้องมาคอกนี่บ่ผิดหวังครับถ้าเกรดนี่เนาะ
เบิ่งไง เบิ่งมันไทยมันกว้างแฮง
เกรดงัวงาม มันถ่ายหนาลื่นตึนเลยเนาะ
แม่นครับเบิ่งครับ
แหม่เครื่องดำปื้อๆจิ้มหดครับนี่ จิ้มบ่ใหญ่
แม่นครับ7 เดือนกว่าๆแล้ว
ถือว่าภายในสวยเด้อภายในดีเด้อครับเด้อ จิ้มบ่บวมนี่กินกระชับดี
เรื่องก็งามครับ
น้ำไตย้อนโอนตนครับ ขาเปิ้นขาใหญ่คัก
สำคัญนิสัยหูความเลยครับ
ท้องกับ KF เด้อพี่น้องบัดนี้จะไปเบิ่ง KF มันสิให้ลูก คันเป็นตัวแม่เบิ่งได้เนาะ
ครับ
ติดบนมาเต็ม เอาผู้ใดไปก็ภาวนาให้เป็นตัวแม่ อะไรตัวแม่ลูก KF หน้าหนาคือเพิ่นนี่เนาะ มันได้หน้าหนานี่ สัวใหญ่ขึ้นมาสบกับราคางัวขึ้นนี่เป็นแสน
จับได้เบิดซุหม่องครับไอ้งัว
โอ้
โง่แห้ง
หุ่นชักเชื่องคักนอกนี่นะครับขาไหม ขาตรงคักเนาะ
แม่นครับอาตรง
ขาตรงนอกตรงขาเลยครับงัวมินี่เบิ่งพุ่นน่ะนอกตั้งโจโก้
153บวกๆเลย
หายากเด้
แม่นครับ
ทอง KF 3153เนี่ย หายากอยู่เด้พี่น้อง
อยู่ใกล้ก็ต่อได้ครับอยู่ไกลก็ส่งฟรีให้
อ๋ออยู่กับ
แม่นครับ
การเจรจาการเว้าการคุยกันเนาะ
แม่นครับ
ยาวครับลำตัวยาว ได้ยาวได้หนาเพิ่นนี่เนาะ
ครับ
พุ่นแล้วเบิ่งหน้าอีกจักบาท พุ่นนะครับ ลูกสองถือว่าสดเนาะ
แม่นครับสดดีครับไอ้
ลูกสองนี่ถือว่าสดดี
ลำตัวยาวดี
หน้าขากะดำ
ครับ
เต็มทั้งหน้าเลยเนาะ
แม่นครับ
คอขากะดำขึ้นไป โอ้นอก
คิดฮอด
ตาใส่เกียนยางบึบๆดีเนาะ
อันนี้นะครับ แม่นครับ
มันใหญ่153บ่ธรรมดาเลยพี่น้องนี่
คิดฮอดแต่ราคามันวะ
งัวใหญ่แต่ราคาน้อยติ
แม่นครับ
นี่ตัวสภาพนั่งฟ้าเลยตัวนี้เนาะแต่ราคาหลักหมื่นนี่แหละเนาะ
สมัยกี้70,000หูฟ้าวเลย
พูดแล้วครับ
<laughs>
ตกลูกมาแสนกว่า อันลูกปิดตัวเมียเนาะ
แม่นครับ
เอานี่คือเบอร์ที่2เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
เบอร์ก็ขึ้นอยู่นี่แหละครับมักจังใดก็ว่าเอียง อยากเบิ่งหยังเพิ่มเติมกันนี่ละเบอร์นี่ละโทรมาเจรจามาต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อ ง่วยใหญ่สิครับอยู่น้ำธนกิจครับ หาแต่แบบนี้ <laughs> พี่น้องครับธนกิจหาแต่แบบนี้ ไปเบิ่งเบอร์ที่3ครับ ครับพี่น้องครับอันนี้ เบอร์ที่3ครับแม่มครับเป็นงัว F1 สีแดงซ้ำจุ่มกุม เป็นงัวท้องแรกนี่แม่นบ่
แม่นไอ้ท้องแรกครับ
โอ้พี่น้องเป็นงัวสาวท้องแรกท้องกับพอ
อันนี้ครับใบเพิ่น
โอ้มีใบเพชรตัวนี้
แม่นครับใบเพชรครับเป็นงัว F1 ครับไอ้
นี่เด้อครับตัวนี้เป็นงัว F1 เด้อครับเด้อนี่
แม่นครับ
ตัวนี้เป็นลูก SK520 เนาะ
แม่นครับไอ้
ตัวเพิ่นนี่เป็นลูก SK520 ความสูงนี่อยู่
153บวกครับ
153บวก
แม่นครับ
พี่น้องแม่มลูกสาว
แม่นครับ
520พันก็ดี บัดนี้ทับไม่ยังไว้ใบนี้เห็นบ่ไปทับมา
ท้อง KF31 แยกเพศครับ
เอามาเบิ่งครับ
นี่ครับใบแยกเพศ
นี่ โอ้
โทรถามหมอได้เลย
ท้องกับ KF31 แยกเพศ
แม่นครับ
มือทับมือใด19 กุมภาพันธ์ 6นี่บ่
แม่นครับ แม่นครับผม19 กุมภาพันธ์ 67นี่แหละครับ
ต้นเดือนนี่เนาะ
แม่นครับ
ไล่มาตัวครับกุมภา2 เดือนนั่นบ่
แม่นครับ2 เดือนกว่าครับ
นี่ ครับแยกเพศด้วยครับเด้อนี่ขึ้นกากบาทแยกเพศโอ้
แยกเพศครับ
คัก KF31 แยกเพศครับแม่นี่ ตัวเพิ่นเองก็เป็นลูกสาว
แม่นครับ
520สูง
20
153บวก
แม่นครับ
สีแดงซ้ำๆเป็นงัว F1 ครับบาทเนี่ยราคาเขาเปิดไว้หลายมันได้ครับนี่
เปิดเอาแบบจ่อๆเลยหน่อยเนาะ เปิด 49,000 ครับ153
49,000
F1 พร้อมใบท้องแยกเพศแม่นครับ
F1 ท้องแยกเพศ
สีแดงเข้มๆจังซี่นะครับ
ตัวเพิ่นเองก็มีใบเพศด้วยครับเด้อ
แม่นครับ
ตัวเพิ่นเองนี่เป็นลูกสาวของ
แม่นครับ
520งวดดังในตำนานครับมาเบิ้งแข้งเบิ้งขาครับบัดนี้เบิ้งข้อหนาๆครับ
มันไทยดีครับ
ถือว่าข้อดีตรงดีเนาะนี่
แม่นครับ
ข้อหน้าข้อหลังตรงดีด้วยครับเด้อนี่
ตำนี้น้องเขามีนมสมิดกับผลนี้ได้
บัดนี้เล็บนี่ถือว่าซัก หน้าขาถือว่าดำเนาะ
แม่นครับ
นมมีเป็นเม็ดข้าวโพดดิ
แม่นครับ งวด
ก็ถือว่าโอ้ยแทบสิเหลียวบ่เห็นพุ่นละเนาะ
บ่เห็นครับคันผมบ่ส่องให้เบิ่งอีหลีก็บ่เห็น
บ่เหลียวบ่เห็นครับเหลียวบ่เห็นคันบ่
แต่ว่า บ่ได้มีปัญหาต่อการส่งลูกครับ
ไปจับเบิ่ง หน้าผากใหญ่ครับปากใหญ่
กินยาดีครับ
สูง153บวก
แม่นครับ
นอกตั้งโจโก้พี่น้อง ขาหน้ากระตรงนอกก็ใหญ่เปิ้นขาใหญ่มาเบิ่งมันท้ายตุนๆนุ่นๆครับ
นี่ครับ
ตะกี้ก็แม่นเพิ่นนี่แหละเนาะ520เนาะ
ถ่ายมัน แม่นครับ
เรื่องสงเรื่องสีเรื่องแสง
แม่นครับ
เรื่องลำโตนี่520กับไอ้096เนาะตะกี้เนาะมาคู่กัน
แม่นครับ
นี่ครับ บัดนี้ คุณซาคนเลือกกับแม่น KF31 ละบาทเนี่ยลูกในท้องเพิ่นเด้อครับเด้อแยกเพศ
แม่นครับ
พี่น้องรุ่นตัวแม่ 75%
ครับ
แยกเพศไทยเนาะ
แม่นครับแยกเพศไทยครับ
เอ้าพี่น้องบาทเนี่ย
ราคาผสมก็ 4-5,000 หลาย
49,000 ต่อรองได้
เอาไปยกคู่รถให้พิเศษเลยครับ
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานหรือ พี่น้องอยากได้งัวเกรดพรีเมียม2ตัวนี่ ก็โทรมาต่อได้หลายเติบ
กับบ่หลายปานใด
พอมันส่งหม่องเดียว
แม่นครับ
ก็ต่อได้หลายก็ต่อตัวเดียวแหละพี่น้อง
แม่นครับ
ก็บ่หลายปานใดพอง่วงห้ามเนาะ งัวเกรดนี่ก็สิต่อบ่ได้หลายปานใดราคามันก็จังว่าแหละพี่น้อง เหลือไปทั้ง3ตัวเลยครับพอพันคุ้มฝอคุ้มฝูง
พิเศษเลยครับราคา
ครับตัวนี้2น้อยๆเนาะนี่
แม่นครับ
ว่าเถิกนี่ ครับมื้อนี้ธนกิจ นำมาฝากพี่น้องครับ งัวเกรดพรีเมียมตัวนี้บักย่างหนา ตัวนี้เป็นงัว F1 บักย่างแดงนี่ครับ ผูกกันกับหนาอยู่หนาคอกนี่เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเห็นแล้วอยากได้กะ คักใจละเบิ่งในวิดีโออันนั้นทั่วว่าผ้าเบิ่งคักแน่แล้วก็ โทรสั่งจองได้เด้อพี่น้องเด้อ
คันเขามาชม คันสิเขามาชมไว้ อันจองไว้ก็ได้เด้อครับคันบ่มักหน้าควักมากก็ เสียแต่เงินมัดจำครับ1,000ครับเพราะว่า หาลางคนมาบ่บอกไหมครับบ่เห็นงัวไหม
มาบอกเลยงัวไปก่อน
แม่นแล้วมาจมให้ผมทีหลังไหม
เอาสิพี่น้องคันพี่น้องสิมาเบิ่งหน้าคอกก็ให้โทรบอก
ขอให้จองไว้ก่อนนะครับ
ให้โทรจองไว้
แม่นครับ
มาจำไว้1,000
แม่นครับจองไว้ซะครับ
สิมาเบิ่งเอา
คันบ่มักก็จังอีหลีก็จังเว้ากันก็ได้ครับมันบ่ยาก
มี ฉะนั้นมันบ่ทันนะพี่น้อง
แม่นครับ
คันง่วงงามสิผู้ใดก็อยากได้เนาะ
ก็ยังคลิปว่าหั่นนี่ครับเพิ่นมา
ง่วงใหญ่ๆหนาๆงามสิไผก็อยากได้ละพี่น้องเอ้ยของดีๆหนาๆงามสิครับนี่ คือคันเฮาหาเองนี่ก็หายากครับส่วนจะหาพ่อ
แม่นครับ
ธนกิจเพิ่นนี่คนหาแต่แบบนี้แหละครับนี่ หนาๆบ่สิเป็นงัวผูก็แบบนี้ เอาท้ายสุดท้ายครับเฮา วันนี้มี3เบอร์คอรอ
แม่นครับ
แต่ว่าคุณภาพให้ว่าโคโล
เดี๋ยวคลิปหน้าสิหาพิเศษ
คุณภาพขับจอได้คุณภาพอ่ะ
มาให้เลยครับ
น้อยตัวก็จริงอยู่ครับจะเน้นคุณภาพครับอ่ะ ฝากพี่ตอนน้องเข้าสุดท้าย
ครับสุดท้ายท้ายสุดนะครับขอขอบคุณพี่น้องนะครับยังให้ความต้อนรับด้วยดีเสมอมานะครับว่าสิไทย ห่างแน่บ่ห่างแน่นะครับผมแต่ว่าก็ การรับประกันนะครับทางฟาร์มชัดเจนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าบ่มีหนีบ่มีชิงได้เนาะนะครับ ถามเจ้าของผู้เพิ่นไทยก็ได้ครับปีด งัวแพงๆผู้นี้นะครับธนาสนายเข้มงัวพี่น้อง
เช่นเป็นขาดทุนก็มี
ครับผม
อ่ะ
ขอบคุณหลายๆนะครับ
พบกันคลิปหน้าคลิปไหมพี่น้อง
ครับ
คลิปนี้นั่นทั่วธนกิจฟาร์มสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม